ฮัลโหลสวัสดีครับผมเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะครับกับน้องไหวมะเขือม่วงครับผมวันนี้นะครับผมเรายังอยู่กันที่ภารกิจ ลงทุนด้วยงบ100 บาทกับการ เล่น Top Five นะครับผม1ใน5เกมในใจของน้องไหวมะเขือม่วงนะครับเพื่อนๆเรายังคงกันอยู่ที่หน้าเว็บ san24h.com นะเพื่อนๆแปะลิงก์เว็บไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะครับผม เรายังคงอยู่ในค่าย PG นะครับเกมของค่าย PG 1 ใน 5 เกมที่ครองใจน้องไหวนะครับและเรามาพบกับอันดับ 1 ของน้องไหวนะผมก็คือเกมอะไรเอ่ย wild firework เกมเฮียอะไรไม่รู้ดอกไม้ไฟครับผมที่งบ100 บาทเอาเพื่อนมาจัดมา เรามาดูว่ายังคงอยู่ในอันดับ 1 ในใจของน้องไหวหรือเปล่าหรือแม่งมึงจะตกอันดับนะเพื่อน จัดไปครับผมที่งบ100 บาทกับเล่นตาที่2 บาทก่อน เอาไปจัดไปเลยครับผม50 ตา100นะแม่งมึงจะอยู่ในใจกูหรือเปล่าเกมนี้ลองมาดูนะเพื่อน จะอยู่หรือจะไป มาลุ้นกันนะเพื่อนอ้าวมาแล้วครับผม โอ้มาสั่งโอ้นั่นไงมาแล้วครับผมยังอยู่ในใจยังอยู่ในใจ ช่วงแรกของเกมยังอยู่ในใจนะครับแต่ช่วงท้ายมึงจะตกหรือมึงจะอยู่อ้าวไปดูกันนะเพื่อน เอ๊ะทำไมแบบ ทรงๆนะเพื่อนทรงๆนะ มาต่อ โอ้โห โอ้โห ไม่ผิดหวังนะเพื่อนๆไม่ผิดหวังเลยจริงๆไม่ผิดหวังเลยจริงๆ ถ้า scatter เข้าแน่งแม่งเลยกูจะทุ่มทุนสร้างเลย เอาแบบจัดหนักให้เลยนะ กับ san24h.com มึงได้ตังได้แดกตังกูอลังการงานสร้างแน่อ้าวมา อีกครับผมมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเอามาเรื่อยๆ โอ้โห แตกได้แตกดีนะต้นเกมนะแต่หลังเกมมึงก็ขอให้เป็นอย่างนี้นะครับ ยังคงอยู่ในใจนะดอกไม้ไฟดอกไม้ไฟ อ้าว อ้าวมาไหมมาไหมเข้าไหม ครองใจไหมมึงจะครองใจกูไหมนะโอ้ scatter โอ้โหแม่งเสียดาย งบ100แม่ง แต่ก็ยังดีกว่าเกมอื่นนะเพื่อนเกมอื่นลงต้นเกมนี่คือลงไปแบบเป็น50แล้วอ่ะแต่นี่แบบท้ายๆเกมก็ยังคงอยู่ อ้าวมา สวยงามนะสวยงามนะ อู้หู โอ้โห เข้าไหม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 เข้าเข้าเข้าโอ้โหไม่น่าลุ้นแล้วล่ะไอ้ตาสุดท้ายอ่ะเข้าไหม ไม่เข้านะเพื่อนโอ้โหเสียวไส้เสียวไส้ มาเบ็ดเพิ่มแม่งเลยครับผม โอ้โห อะไรไงอะไรไงอะไรยังไง อะไรยังไง มา ขออีก2ตา1ไป2จะขึ้นหรือลงขึ้นหรือลง ใจร้อนไปป่ะ แม่งกูใจร้อนไปป่ะ อ้า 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 เสียวท้องน้อย ปวดขี้ขึ้นมาทันทีทันใดในบัดดล เบ็ดลง เบ็ดลงเล่น auto เลยครับผม50ตาไปจัดไป โอ้โหแม่งตัววายข้างหลังมาเลยนะมึงเข้าแล้วเอ้ยอุ้ยตัว A เมื่อกี้ โอ้โห วายเน้นๆนะเพื่อนๆตัววายอ่ะ นี่ถ้าเล่นตาหนักๆแม่งตังกูคงขึ้นเป็นหมื่นนะอะคิดดู โอ้โห มาเน้นๆครับผมมาเน้นๆ โอ้โห บิ๊กวินจ้า เท่าไหร่ อ้าวยังคงอยู่กับอันดับหนึ่งของน้องไหวมะเขือม่วงนะเพื่อนๆ แม่งกูไม่เสียใจเลย scatter อย่าหลอกกูอย่าหลอกกูโอ้โหตัววายแม่งเห็นไหมเพื่อนๆเห็นตัววายปะมากันเป็นแถบเลยอะ ที่ครองใจน้องไหวเพราะว่ามันแตกบ่อยไงตัวเนี้ยอีตัว wild fireworks เนี่ย อ๋อ มา อุ้ยเหี้ยแม่งเกือบมา โห มาครับผม มาอีกมาอีกลงมาอีกมาอีกมาอีกไหมโอ้โหแม่งเสียดายมาเป็นแถบ โอ้โห เหี้ยโอ้ เข้าไหมเข้าไหมเข้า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 อู้ อู้หัวไม่ได้แล้วเพื่อนแม่งเสียดาย เร็ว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  โอ้โหโอ้โหวาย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 มาไหมโอ้โห เข้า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  ไอ้เหี้ยเข้าเข้าเข้าแหละเข้าไหมเข้าไหมไม่เข้าหู เกมนี้มันลุ้นอ่ะมันลุ้นจริงๆอ่ะ มา มาอีกครับผมมาอีกไหมมาอีกมาอีกจ้ามาอีกไหม โอ้โห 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 โอ้โหเพื่อน อ้าว mega win จ้า mega win มา <laughs> สำหรับคนงบน้อยนะเพื่อนสำหรับคนงบน้อยบอกเลยเกมนี้ยังคงเป็นอันดับหนึ่งในใจของน้องไหวมะเขือม่วงนะ180เบาๆมาอีก2ตา scatter เข้าแม่งเอ้ยมาครับผมมา โอ้โหอีกตาเดียวมาโอ้โหแถมให้จ้า แถมจนกว่าจะได้มา มา มามึงมามึงมา มาอีกตาหนึ่งไหมอีกตาหนึ่งไหมอีกตาหนึ่งไหมเข้าไหมเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้า โอ้โหมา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 เข้าอุ้ยโอ้โหเพื่อน แม่ง อ่ะอีกตาหนึ่งมาเอาให้เข้าอีกตาหนึ่งมา เออ เออ อีกตาหนึ่งมา แม่งกูจะออกแม่งออกไม่ได้เนี่ยเกมอันดับหนึ่งในใจกูเนี่ย เหี้ย หลอกล่อกูชิบหาย โอ้ย ขออีกตาหนึ่งเอาอีกตาหนึ่งให้เอาอีกตาขอจริงๆไอ้ขอเลยมาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้า โอ้โห จัดไปจ้า <laughs> มันเหมาะที่เป็นเกมอันดับหนึ่งจริงๆแม่งพูดแบบถูกผิดแล้ว เท่าไหร่แสนจ้ามา โอ้โหโอ้โห โอ้โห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  มันเท่าไหร่เชียวมันเท่าไหร่เชียวเอามาอีกมาเน้นๆมามึงมามึงมา <laughs> แม่งกูยิ้มแป้นเลยเชียว ยังคงเป็นอันดับหนึ่งนะเพื่อนยังคงเป็นอันดับหนึ่ง ยังเหลืออีก5ตาจ้ามาโอ้โหแม่งวายแถบวายเป็นแถบเลยวายเป็นแถบ โอ้โหโอ้โห โอ้โหตัวเจจ้ามาทุกแถวมาทุกแถว โอ้โหแม่งวายเข้านะโอ้โหถ้าวายแม่งเข้ามาเข้ามามึงเข้ามาขอให้เข้ามา มาแตกอีกมาโอ้โหโอ้โหสวยงามสวยงาม มาเน้นๆมาเน้นๆมาเน้นๆ โอ้ เพื่อนๆให้มันได้อย่างนี้สิอ้าว108ครับผม โอเคครับผมเพื่อนๆอ่ะอีกนานึง โอเคจบไป แม่งเพื่อนๆบอกแล้วว่าเกมนี้มันแม่งอันดับหนึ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 ่งของน้องไหวมะเขือม่วงจริงบอกเลย โอเคเพื่อนอยากรู้อยากลองนะไปลองกันเองนะไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบอันดับหนึ่งในใจของน้องไหวนะครับที่งบ100 บาทนะเพื่อน100 บาทได้มา380 บาทนั่นแสดงว่าได้กำไรมา280 บาทโอเคตายตาหลับครับผมอันดับหนึ่งในใจของน้องไหวคือ Fly อะไรนะ Wild firework หรือเกม อะไรวะกูคือเวลาพูดภาษาไทยออกแม่งนึกภาษาอังกฤษไม่ออกเวลานึกภาษาอังกฤษออกแม่งพูดภาษาไอ้ดอกไม้ไฟอ่ะโอเคเมื่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ